สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ แล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีสำหรับตอนเย็นวันที่ 15 เดือน 8 2564 นะคะ ตอนเย็นวันนี้นะคะ แจ็คเพิ่งจะนำเสนอผ้านะคะ ที่จะเป็นผ้าไหมบ้านอีกแล้วค่ะ แต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยมีผ้าเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืน 3 ผืนนะคะ เป็นผ้า2ตะกอนะคะ ซึ่งความกว้างความยาวก็มาตรฐานค่ะ 1x2 เมตรค่ะ ตามผืนแรกที่แจ็คโชว์นี้นะคะ ก็จะเป็นผ้า2ตะกอนะคะ ซึ่ง แถวบ้านเขาเรียกเป็นสมอนะคะ แต่สมอทอพิเศษนะคะ โดยใช้ไหมกระรอกสองสีตีพันเกลียวกันนะคะ มีสีแดงกับสีเหลืองนะคะ พันเกลียวกัน แล้วก็นำมาทอเป็นไหมสมอเนี้ยค่ะ ตามตัวอย่างนี้นะคะ จะเป็นสีจริงนะคะ เดี๋ยวแจ็คจะแจ้งสีจริงให้อีกทีหนึ่งว่าสีจริงอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็มีเจียด้วยค่ะ ตามที่เห็นนี่นะคะ เป็นเจียนะคะ ไหมหางกระรอกทอพันตีเกลียวนะคะ 2เส้นนะคะ ผ้าก็ หนานะคะ หนาของ2ตะกอนะคะ ถือว่าหนาค่ะ แล้วก็ที่แจ็คโชว์นี้คือยังไม่ได้อาบน้ำยา แล้วก็ยังไม่ได้เก็บริมอะไรเลยนะคะ ก่อนส่งสมมติว่าสนใจอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนส่งก็จะอาบน้ำยาอะไรพร้อมทุกอย่างนะคะ ไหมบ้าน 100% นะคะ ทั้งพุ่งทั้งยืนค่ะ สนใจไหมคะ รีบจองนะคะ เพราะว่าไหมบ้านเนี่ยปกติก็หายากอยู่แล้วค่ะ คุณยายกว่าจะได้เอาออกมานะคะ ก็ <laughs> นานเหมือนกันค่ะ กว่าจะตัดสินใจ เอาออกมาขายนะคะ ก็สนใจไหมคะ สนใจก็บอกแจ็คได้นะคะ จองได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรก็จะแจ้งไว้เหมือนเดิมนะคะ ตามคลิปก่อนๆที่แจ็คลงไว้นะคะ แต่วันนี้เป็นคลิป2ตะกอนะคะ 2ตะกอค่ะ ปกติไหมบ้านนะคะ จะเป็นไหมที่ผ่านการอาบน้ำยาแล้วจะนิ่มค่ะ นิ่มนะคะ แล้วก็เวลาใส่แล้วก็จะทำให้เย็น เย็นตัวสบายตัวนะคะ ฝีมือการทอก็โอเคนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ริมหรือว่าการทอต่างๆนะคะ ฝีมือของบ้านแจ็คนะคะ บ้านปรีเนี่ย อยู่แล้วค่ะ นะคะ ก็ดูไปก่อนนะคะ สำหรับ3ผืนนี้สนใจผืนไหนก็ทักแจ็คนะคะ บอกแจ็คได้เลยค่ะ นะคะ ตามเบอร์ที่แจ้งไว้เนี่ยค่ะ ผืนนี้ดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมผืนที่2ต่อไปค่ะ ผืนที่2แล้วนะคะ ผืนที่2เป็นทอ2ตะกอเหมือนกันค่ะ ไหมบ้าน 100% ทั้งพุ่งทั้งยืนค่ะ ลายปากกาสปือนะคะ คำว่าปากกาสปือเป็นภาษาเขมรนะคะ แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยจะเป็น ดอกมะเฟืองนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายสี่เหลี่ยมเล็กๆอะนะคะ เดี๋ยว ความชัดเจนดูไปเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าแจ็คจะมีเน้นเรื่อง โชว์ให้เห็นลายว่าลักษณะลายของปากกาสปือเป็นยังไง แต่ก็แจ็คก็งงเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงเรียกปากกาสปือนะคะ เพราะจริงๆก็คือลายสี่เหลี่ยมเล็กๆอะค่ะ ซึ่งสลับสีนะคะ มีสี ขาวแดงอย่างเงี้ยค่ะ สลับกัน นะคะ แต่ก็ทางบ้านเขาเรียกเป็นลายดอกมะเฟืองอะนะคะ ก็เลยเรียกตามทางบ้านนะคะ ทีนี้ผ้าตัวนี้ก็คือผ้าเป็นเส้นไหมที่ 100% นะคะ ทั้งพุ่งทั้งยืน ไม่ต้อง ซีเรียสนะคะ คือจริงๆแล้วอะคำว่า 100% ของแจ็คคือทั้งพุ่งทั้งยืนจริงๆค่ะ 100% จริงๆค่ะ จะไม่มี คือการันตีได้เลยอะค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ คือแจ็คอยากให้ ทางลูกค้ามั่นใจนะคะ พี่ๆ FC มั่นใจว่าจริงๆแล้วคำว่า 100% ของแจ็คก็คือ ทั้งพุ่งทั้งยืนเป็นเส้นไหมบ้านค่ะนะคะ ทีนี้ก็ ขนาดนะคะก็จะ 1x2 เมตรเป็นขนาดมาตรฐานค่ะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องขนาดผ้านะคะ แจ็คจะ พยายามเลือกผ้าออกมาที่เป็นผ้าที่ได้ขนาดมาตรฐานจริงๆเลยค่ะนะคะ ก็อยากให้มั่นใจนะคะ สำหรับผ้าตัวนี้นะคะ ปกติแล้วทอมาเป็น1x4 เมตรนะคะ แต่ว่าเราสามารถที่จะแบ่งได้เป็นขนาด1x2 เมตรได้ค่ะ ผ้าที่จะกำลังโชว์นี้ก็คือ2ผืนค่ะ แต่ว่าเราสามารถที่จะตัดแบ่งออกมาได้เป็น ผืนเดียวก็ได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็งดงามเหมือนกันนะคะ ผืนที่3แล้วนะคะ ผืนที่3ก็ทอ2ตะกอนะคะ เป็นเฉดแดงลายปากกาออมนะคะ ภาษาไทยหรือภาษาลาวนะคะ เป็นดอกขะแยงค่ะ ดอกที่หอมๆแล้วใส่กับแกงอะนะคะ ผ้าตัวนี้นะคะก็หนานะคะ เป็น2ตะกอที่หนาแล้วก็ทอฝีมือประณีตนะคะ จะเป็นลักษณะลายเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมอะนะคะ ชาวบ้านแถวบ้านนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นดอกขะแยงอะนะคะ ภาษาเขมรก็ปะกางออมนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องเส้นไหมเป็นไหมบ้านค่ะ ไหมบ้าน 100% นะคะ ทั้งพุ่งทั้งยืนค่ะ เห็นไหมคะ เห็นลายชัดไหมคะ สวยนะคะ ขนาดผ้าก็ได้ขนาดนะคะ 1x2 เมตรค่ะ มีเจียด้วยค่ะ เฉดออกแดงนะคะ เห็นลายชัดไหมคะ แจ็คพยายามถ่ายออกเป็นเฉียงๆอะค่ะ ถ่ายวิดีโอเป็นเฉียงๆเพื่อที่จะไม่ให้สีเฉดสีน่ะจะต่างจากของจริงมากนะคะ เจียสวยนะคะ เห็นไหมคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าผ่านการอาบน้ำยาแล้วก็เย็บเก็บริมจะนิ่มกว่านี้ค่ะนะคะ นิ่มจริงๆไหมบ้านค่ะ รีบจองนะคะ ไหมบ้านหายากค่ะ แล้วก็ลายแบบนี้ก็จะเป็นลายที่เหมือนเป็นลายโบราณนะคะ น่าจะมีความสุขไหมคะกับการที่ดูผ้าไหมอะค่ะ ไหมบ้านด้วยอะค่ะ ก็เพลินดีเหมือนกันนะคะ อย่างแจ็คเองก็เหมือนกันชอบดูค่ะ ทำวิดีโอเอง แล้วก็ตัดต่อเอง แล้วก็ มานั่งย้อนดูเองหลายรอบเลยอะค่ะ แล้วก็รู้สึก เพลินนะคะ เพลินกับการที่เราได้เห็นผ้าไหมสวยๆ หรือว่า นะนี่เป็นฝีมือนะคะ เป็นฝีมือของการทอของคนในหมู่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทอได้สวย ทอได้ประณีตอย่างเงี้ยค่ะ แจ๊คก็จะดูหลายๆรอบอะค่ะ ก็ เขาเรียกอะไรนะคะ <laughs> ผิดปกติหรือเปล่าคะ ชอบนั่งดูผ้าไหม บางทีแจ๊คก็มานั่งพับนะคะ นั่งพับ นั่งพับแล้วก็คลาย พับแล้วก็คลายอยู่เนี่ยค่ะ วนอยู่กับผ้าไหมอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ <laughs> ตลกไหมคะ เห็นริมไหมคะ เนี่ยริมสวยมากค่ะ เขาก็ประณีตนะคะ คนทอประณีตแล้วก็ผ้าจะออกหนานะคะ ประณีตค่ะ เพลินไหมคะ เพลิน เห็นไหมคะ ลายสี่เหลี่ยม เขาเรียกปะกางออม ทำไมถึงเรียกปะกางออมคะ แจ็คก็พยายามถาม คนแก่คนเฒ่าในหมู่บ้านนะคะ ท่านก็ยังอธิบายไม่ถูกว่าทำไมถึงเรียกปะกางออม หรือว่าเป็นจุดขาวๆอย่างนี้หรือเปล่าคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ แจ็คขอขอบพระคุณมากค่ะ ที่เสียสละเวลามาชมคลิปนะคะ ขอให้มีความเพลิดเพลินกับคลิปชุดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ